ล่วงมันบ่ได้อย่างน้อยก็ข่มขวัญมันครับ <laughs>
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ล่วงเมทเราอีกแล้วบักด้า อุ้ยเกือบโดนดึง เน็ตกับปิงครับตอนนี้ โอ้เน็ต ผมเนี่ยจะย่างทะลุกำแพงนี่แหละ อืม ตายยากซะเหลือเกินอีเลนดอร์เนี่ย กราบสวัสดีครับ อยู่กับผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นบักเคนน้อย <laughs> แมทแมนครับ เอ๊ะ บักเคนอะไรครับ หลงซื้อแหละ โรมมิ่งนะครับ โดนเนิร์ฟมานะ จะหายตัวได้ก็อยู่เฉยๆหกวินะครับ เริ่มดักอยู่นะผมว่า เอาไปซื้อของโรมผมเนี่ย เจ้านะ โอ้เช่นกล้าซื้อ โอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว้าวุ่นเลยครับทีนี้ อ่ะ โอเคครับได้แล้ว เอ้า มันคือเห็นเหรอวะ อืม ขออะไรกันคิวเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แข่งล่างต่อครับ
I guess I'm not in Gotham anymore.
โอ้โห ไวโอเขากิ่งแบบตึงๆเลยเลย สวย เดินเกียงกับมันกล้าโคตรดุเลยครับ บอกเลยต้นเกมเนี่ย
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
โซโล่คิวเลยแล้วกัน
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวรอผมหายตัวแป๊บ
โจมตี
จุดเดียวเลยครับ เล่นเกมแบบชิวๆครับตอนนี้แต่ว่ามันก็ยังโกงอยู่นะผมว่า แต่ยังเก่งอยู่ครับ ขนาดเนิร์ฟไปนะเนี่ย อืม ยังไง ร้อนกันทั้งอำเภอเลยนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาแต่บักย้อนแล้วก็ถอยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาเจ้าก้อนเลยแหละกันสินเรียก ยื้อโดนอะไรยิ่งอ่ะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวดอ หกวินั่นนานนะครับ เนื้อมันหนักจริงนะ ผมว่านานอยู่นะ กว่าจะหายตัวได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย
โอ้ย บ่ได้ออกล่างซะเนาะ
Still got it.
ติดสกิลสองคนไหนนั่นดู
Keep to the shadows.
อ้าว <laughs> มาวาบหยังอยู่นี่
Legendary. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เป็นจั่งใดล่ะดอตัวนี้
Tower has been destroyed. Watch yourself.
อันเนี้ย เสียแข็งไปดิ มาใหม่ดู ก็แบกจัง
Keep a lookout.
ตามให้ร้อนไปเลย
Time to end this little game.
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ตามจนแบบให้มันร้อนนะครับ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เอาร่วมกันเลยกัน
An enemy has been defeated.
ไอ้เฮ็ดหยังเหม็นเฮาวะ
Has been defeated. An enemy has been defeated.
ตายหนึ่งแลกสองครับ ยังไงก็คุ้ม
Double kill.
โอ้โห ก็ไปเปิดตาเซยตีย้อนตายไปแล้ว เงินมันสี่พันหกเองนั่นดอ ตามหาตัวยากครับ อันนี้หาง่ายจริงนะตัวเนี้ย
Legendary!
เอาตัวมันง่ายก่อนละกันครับ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
กินไปเมฆาตายกินง่ายไปก่อนนะ โอเค มันอยู่คล่องครับ โอ้มีอาร์มครับสิ่งที่สาม น่าจะมากันนะครับย้อน
I guess I'm not in Gotham anymore.
มีฝุ่นเบิดเลย เอาไปก่อนหนึ่งตัว
Still got it.
ขอหายตัวก่อนละกัน แฟบ
Enemy
จุกไปใส่กับบ่ลอยครับ
Double kill.
ล่วงมันบ่ได้ยังไงก็ข่มขวัญมันครับ <laughs>
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a
ล่วงเมียเท่าอีกแล้วด่า
Bloodbath. Ace. Your team has destroyed a tower.
ไหนบ่เนี่ยกลาง
Your team has destroyed a tower.
เอ็นล่างก่อนละกันครับเรา
Keep a lookout. Justice.
เอาป้อมโซโล่ออกเบิดก่อนครับ
Keep to the shadows.
เอทเกมผมเริ่มเล่นยากแล้ว
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
Guess I'm not in Gotham anymore.
เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เน็ต โอ้ย
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
โอ้วันนี้ก็จักห่วงยังครับ
Has been destroyed.
เก็บจอนมาได้นะ
Defeated an enemy.
ดันบนก่อนแล้วกันครับ เพื่อนอาจจะไว เก็บให้เดี๋ยวสองตัว สวย
Been defeated.
เอ้า มีคลิปตัวเดียวนะ เขินเลย
Justice.
หายตัวก่อนครับ โอ้ หาหลายกัน
Time to end this little game. Watch yourself.
โอ้ย สกิลลั่น
สัญญาณเน็ตมีปัญห สัญญาณเน็ตมีปัญหา
ยังไงยังไงตรงมีคนโดนดึงมาแล้ว
An ally has been defeated.
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
ไปแล้วจ้า สวย เอาตัวนี้ละกันเอรันดอร์กินยากเนาะ
ออกมาแล้ว
พลิกกระต่าย
Enemy ultimate.
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
จังไดดีเนาะ เจ้าต่อหรือจะกลับ นี่ไง <laughs> ใจลมๆไว้ครับ
An ally has been defeated.
มันเห็นผมเลยวะ
It's over.
<laughs>
Still got it.
เดินมาทำกันยังมันหลอดนะครับ ซุปต่อไปนะเป็นย้อนนะ
รวมตัว
An ally has been defeated.
อืมไวโอโคตรแรง ของจิมหาเลยวะ ตึงจัด
Time to end this little game. I'm watching you.
เฮ้ย โป เรียบร้อย โอ้โห พลาด ผมจะพลาดอีกรอบไม่ได้แล้ว โอ้โห เกือบโดนดึง เน็ตกับปิงครับตอนนี้ โอ้ เน็ต ผมเนี่ยจะย่างทะลุกำแพงนี่แหละ อืม ตายยากซะเหลือเกิน อีเลนดอร์เนี่ย สวย ก็เกิดผมขาดประมาณแปดร้อยนะ แจ้งให้บ่ไหวนะ มา มาแล้ว วิญญาณหลอน <laughs> โดนเด็บย้อน หีดอันตีใจผมมา จบเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ ประมาณนี้นะ เคนออฟ เฮ้ย โรมมิ่งครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูทั้งโรมมิ่ง ทั้งปลา ทั้งออฟเลยนะครับ เอ็ม วี พี ครับ สิบเจ็ดคิวตายสามนะครับ แอดซิดเป็นเจ็ดนะ แก้แค่นี้แล้วดอขึ้นครับ พอใจนะตอนนี้ ตึงจัดไอ้ลันดอตัวเนี้ย ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้า